นี่เรามาหาอะไรกัน
เอาทุกอย่าง
เรามาเอาจักจั่นกันด้วย แล้วก็ เจอแมงขนุนก็เอาพี่น้องเช็ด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 ลงมา ลงมาลงมาลงมา อ๋อจับนี่เลยนะ
เอาไม่จิ้ว
เอาจิ้ว
กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีตอนค่ำค่ำดึกๆเนาะหาอยู่หากินตามเคย
เอามันอันนี้
กับบ่าวเอื้อ
เอาใส่กระปุก มันจังบ่หลากไหล สั่นเสียงหกขวดขวดอยู่
รุ่นรุ่นพี่น้องจะได้จักโตนี่พี่น้องนี่นี่นี่
ไม่ใช่
นี่
โอ้โห
โอ้ได้ตัวนึง
ได้ตัวเดียว <laughs> มีจักจั่นก็เอามีอันนี้ก็เอาพี่น้อง ไปปะ โอ้ยเบื่อแมงอันนี้เดี๋ยวจะแม่นว่าลาย
ตัวนึง
ไฮ้เฮ้ยไฮ้
ที่แง่มันแง่
วิธีแง่อะไรเฮ้ย แง่จักจั่น
เบิ่งดูข้างเทิงเทิงป่ายมันพุ่น
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ยยังไม่ยังเข้าตา
นี่
ลงแล้ว
หนึ่งตัวนะอีกหนึ่งตัว
คืนนี่มันบ่ลงทีลายแล้วยืนยื้อจับอ่ะอยู่น้ำมันดื้อ
ใช่เฮ้ยอีกตัวหนึ่งนะเฮ้ย
โอ้ดีนี่เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไป
ไปเลยดิ
ไปละ
นี่นี่นี่
ยัง
นี่ละ
เฮ้ย
นี่ให้มันเห็นอยู่ ก้มลงไป นี่
เออพี่น้อง
ขึ้นเถยเลี้ยวขึ้นไป
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยจักจั่นมันนอนแบบนี้
เด็กจาน
นี่ จับเอาโลด
มันอยู่น้ำลึกทางใบมันเลยนี่นี่
นี่
นี่ที่ที่ หมูปลายไม้
นี่ จักจั่นพี่น้อง
เห็นอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยกล้องโฟกัสให้ผู้ขาแน่
มันที่อยู่อ่างได้มัน
ไม่ใช่เลย
เอาบ่อ้วนนะ
นี่มันเห็ดเหนียวมัน
เฮ้ยนี่ใช่เฮ้ยยัง
ที่อยู่อ่างได้บา
จักโตยัง
ฮะ
จักโตอีกโต นี่ใช่เยอะถึงบ่
บ่ถึง
บ่ถึงบ่
สั้นมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย
ใช่
บอกว่าให้มันสั้นมันไปเลย ตา
ชิมก่อนเจ้าพี่น้องนะ
หาที่บ่เสียลงมา
อือใช่เฮ้ย อือฮะ
บินอยู่นี่นี่นี่
อืม
นี่นี่
อืม
นี่ นี่เทิงหัวนั่นตายห่ามึง
โอ้ยได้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  ไปทางไหนได้
ลงมาอีกแล้วนี่ นี่น่ะมันบินเลาะอยู่นี่
ไอ้โอ้ย มันซนมันบ่ได้ได้บัดเนี่ย โอ้แมงอันนี้
ซ้ำมันมันจับเทิงผุนบ่
มันบ่ลงดินนะ มันสิได้ เฮ้ย
มันดิ้นมันดิ้นลงมาแล้วมันจับมันดิ้นลงมาแล้ว
ไม่ใช่จิ้ว
นี่นี่นี่พื้นตองนี่เด่น
คุณตองนี่
เออ
เออนี่นี่นี่ โอ้ยแมงก้นโต้นี่ก็จะแม่นว่าลาย
สั่นไหม
เอา
สั่นไหม
แมงก้นโต้หรือแมงอัน
เดี๋ยวพาวทาแง่เอานี่
แมงมันชุดเจ้านะพี่น้องเอ้ย หลายพุทโธ ถ้าสั้นก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องถ้ากดกันสั้นแล้วมันมืด เอ้ยใช่ จิ้ว จิ้วว่าลายอีกแล้วพี่น้อง
นั่นนั่น
ว่าสุกุสุคนมันจักจั่นจับปุ่มอยู่
เออ
เออ ไป เห็นบ่ โอ้ยมันคือสิเอาหายากเลยพี่น้อง
แม่นเลย
พี่น้องมาเบิ่งเงี้ยวมันนี่พี่
แม่น
เหี่ยวมันเลยเหี่ยวแมงอันจักจั่นเฮ้ย
กัดเดี๋ยวพอชันพอชันเนี่ยพี่น้องมาก่อนนี่
บ่ได้แม่น
ใช่ จุดไปยัก
เอาไปสิ
อ๋ออันนึง
พูดพูดตัวเทิงพูด
พูดตัว
นั่นนั่นนั่น
ป้าพี่น้อง
เฮา
นะจะก้านตรงนี้น่ะนะ
แม่นนี่หยุด
จับจับจับลำลามนะ
ป้าเฮ็ดได้เฮ้ย
ชอบชอบ
นี่นี่ตั้มตั้มนี่
สิเฮ็ดได้
ชอบชอบ
สั้นอะไรเงี้ยอันเสื่องอันโอ้ยหอละเสื่องเสื่องไฟลงมาดินแม่นบ่
ไฟอย่าเทิงเด้อ
เอายังลงมาดิ
นี่นี่ นี่
นี่ลงมาเลย นี่ใช่เลยเฮ้ยเอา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  เช็ดเองผู้ถือกล้องนี่ แกล้งบ่ได้ โอ้เสียงตะติตะติอยู่พี่น้อง
อย่าเข้าเด้ออย่าเข้าเด้อ
บัดคลออยู่นี่
มาจิ้ว
ไปเลย
เฮ้ยจิ้ว จับปุกปิกปุกปิกลงมาอยู่จิ้ว
ไปเลย
อ้าจิ้วพี่น้อง
เร็ว
เอาเร็ว
เดี๋ยวนั่น
เอานั่นดิเฮ้ย
นี่นี่ได้เลยเฮ้ยตัว
โอ้ย
อย่ายังไฟขึ้นเด้อ
มาเฮ้ยเอาใส่กระปุกใส่กระปุกก็ใส่ของ
เอานี่กระปุกนะเฮ้ย
อย่าไฟลงดิ
โอ้ย
ได้ตัวแม่เฮ้ย
อ้าจิ้วพี่น้อง
อย่าถือ
อย่า อย่า
ไปลงนี่ไปลงนี่
โอ้เสียงตาตีตาตีลงมาเลยพี่น้อง ผู้ผู้จิ้วผู้จิ้ว จิ้วจิ้วโอ้ยยันโอ้ยยันเห็ดแล้วยันเห็ดแล้วยันเห็ดแล้วนี่ยันยัน เสียงแซวๆอยู่นี่
ตัวแกงมันไปเรื่อย
โอ้ย ไม่ใช่จิ้วได้เยอะ ใส่กระปุกก็ใส่ของวะ อ๋อเดี๋ยวพี่น้องมึงเต็มกำเลย
ก็ได้
ใส่กระปุกก็ได้ปะ จังมาปนกันเนาะ เฮ้ย เฮ้ยลงมาเลยจิ้วจิ้วใช่เฮ้ย
ตัวต้องหัวหน้า
ทางหัวหน้า ให้หัวหน้าคุบคุบคุบ อ๋อโถเอาลงมาอีกเลยลงมาอีกเลยโอ้ย เอาไปจิ้วเอาจิ้ว นี่นี่ตีนนี่ อ๋อโถ โอ้มันอันนี้เด้อ แกงกล้องไว้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อมัน คากอะไร
พี่น้อง
มามา มันจะจันสวดชวด
อันไม่เฮาบ่เทิงได้พร้อมว่าเฮาสิถือ
เอานั่นน่ะบ่เฮ้ย
ฮะ
เอา
ไม่ญาติขาดในตู้เท่านั้น
แนวนั้นบ่ไม่
โอ้คือบ่
ได้ตัวนึง
เอาบ่าวจิ้วแก้เสือใส่ละ เอาบ่าวอ้วนทึบ ยังลงดิน
เตรียมโต๊ะ
อย่าให้มันเลยเด้อขานะ
ไปไปไป
นี่
มันบ่ลง
มันบ่ลงเลย
ไปพูดอยู่นอกพูดอยู่นอกพูด
ลงนอกบ่
ไปไล่นะไม่ยัน ไอ้ก็ตามบุกนั่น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 
เอาในหัวเจ้านั่น
ไปเลยนั่นนั่นนะ
เห็นอยู่พี่
ได้บ่
<laughs> ตัวเดียวโอ้
อ๋อ
โอ้
เทิง
อ๋อตัวเหี่ยวมันเชียงสวดอยู่
นี่ใช้
เขาจะจากคนโต
ไอ้ไสมันกำลังลงมา
ไอ้เราเฮาเนี่ยยิงให้แย่งน้ำแม่
มันไวมันบ่เห็น โอ้หัวหน้า มา
บ่ลงเลย
บ่ลง
คือแม่งแห้ง บ่ลงเลย
คือมันแห้ง ลงบ่เอ้าโอ้หมอขึ้นเฮ้ยเขาที่ท่านได้ขึ้นแล้วคือไปจับเอาโลด
โอ้โหจับเพราะว่าอะไร
ออกมาเลย
บอกว่าเฮ็ดนะ
โอ้โหโอ้ย ลงเลย
จะได้ล่าไอ้ทางเขาว่าที่จับอันลง
<laughs>
เช้าเช้า
เสียง
ใช่
เช้ามันลงมาแถว
ชุดชั่วอยู่ โอ
เปียกเบิ้ดเนาะแค่นี้เนาะ
บักมึงนี่คือสิคัก
อ้ามันข้างต้นไม้น้อย
บ่บักหามีจักจานนี่นะ โอ้โห ต้นเดียวพี่น้อง
ไดโนเสาร์
โอ้ย หักขา
เนื้อหนอก โอ้มันขนุนมันมันออกน้ำพุนั่น
บ่ตัวน้อย เอามา เสียงสวดอยู่พี่น้อง
ตายบ่ มันจะไปกินแมงขนุนบ่
เอาแมงเคนอันนี้มันออกเลยเยอะนี่
เอา
จับ
มันแคนก็ออกเอ้า แล้วรถมันคันนู้นก็ออกงาของบ่ได้เรื่องเอานี่พี่น้องจักจั่นเฮาต้นเดียว อือ ต้นเดียวต้นเดียว
ลงบ่เบิดพี่น้องเอ้ยลงบ่เบิด
โอ้ จนสิเต็มกระปุก เสียดายเลยเนาะเฮ้ย
ลงบ่เบิดมันลงเบิดโอ้
มันลงบ่เบิด เอาจีว่ามันลงบ่เบิดคันลงเบิดแห่งคักเนาะ ไปไปไปพี่น้องไปเมื่อ เฮ้ยจับมา
ไม่จะทำตัวนี้เอา
จับมา นี่จับเลย
จับแล้ว
จักจั่นหลายโตอยู่ก็ว่าตัวเดียว
สมใจอีหลี ไว้ทันใจพี่น้องจับมาเลย
จันสองโตก็ว่าตัวเดียวมัน
จาน
ถึงขั้นถึงขั้นเตรียมขั้น
นี่
เตรียมสั้นแล้ว
แล้วเนี่ย
โอ้ยใบเขายาวโพดเลย
นี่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 
นี่
ลงมาแล้วเนี่ย
นี่นี่เอาไหม
นี่หาบ่เห็นซ้ำพี่น้องบินมาเมื่อกี้นี่ โอ้ย
นี่แหละแม่น้ำหมวกนะ
โอ้นั่นเดี๋ยวไปเห็นบ่
เห็นแต่แมงน้ำมวก
นั่นเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะ
คลิปนี้บ่าวเอื้อก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
โชว์แมงจักจั่นอีกก่อน